คริส หอวังนักแสดงสาวชื่อดังเปิดใจถึงชีวิตโสดในวัย 44 ปี เผยความสุขที่ได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาโดยเธอกล่าวว่า ตอนนี้รู้สึกว่าโสดหรือมีแฟนเราต้องทำตัวเองให้มีความสุขจากตัวเอง จากบทบาท เหมยลี่ ในภาพยนตร์ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ สู่ชีวิตจริงคริส หอวังได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการรักตัวเองและความสุขในแบบของตัวเอง จากบทสัมภาษณ์คริส หอวังได้ให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับความรักว่าในช่วงวัยเด็กกว่านี้เธอโหยหาการมีแฟนมาก เพราะเราไปยึดติดคิดว่าการมีแฟนจะทำให้เรามีความสุขแต่พอมีแฟนปุ๊บความสุขเราก็หยุดเลยเพราะแต่สุดท้ายแปลว่าอะไรรู้ปะแปลว่าใครจะเข้าใครจะออกเราต้องมีความสุขจากตัวของเราเองให้ได้ก่อน เหมือนเรายินดีต้อนรับใครเข้าสู่ในบ้านความสุขของเราอะแล้วเขาก็มีบ้านความสุขของเขาเราก็เข้าไปในบ้านของเขาได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วซื้อบ้านใหม่หลังที่3อยู่ด้วยกันแบบนี้ 1 นอกจากนี้คริส หอวังยังแนะแนวทางการมองหาความสุขในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆเช่นการตื่นเช้ามาเจออากาศที่ดีหรือการยิ้มให้กับตัวเอง